ช่วงที่น่ารัก ชื่อตอมแมลงวัน โลกมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
นับเป็นครั้งแรกของประเทศไทย ที่เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้มีโอกาสเรียนรู้ และร่วมออกแบบชิ้นส่วนงานรถไฟความเร็วสูงชินคันเซ็นที่มีชื่อเสียงระดับโลก ด้านวิจัยและพัฒนารถไฟความเร็วสูงในแดนอาทิตย์อุทัย โดยมีสองหนุ่มนักศึกษาคนรุ่นใหม่จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ที่ได้เก็บเกี่ยวความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับการขนส่งระบบรางในอนาคต และสามารถนำประสบการณ์มาใช้พัฒนาระบบไฟฟ้าของประเทศ ร่วมพูดคุยกับพวกเขาในช่วงตอมแมลงวัน
ช่วงตอนแมลงวันขอต้อนรับน้องๆนักศึกษาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับสวัสดีครับน้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ๆเอาแนะนำตัวเองก่อนเลยชื่ออะไรครับ
ครับผมชื่อฐาปนิกศรีพันธ์ครับชื่อเล่นชื่ออัดครับ
เรียนอยู่
ชั้นปีไหนล่ะคะ
ชั้นปีที่4นักศึกษาวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาเครื่องกลครับ
น้องอัดนะครับ
ครับ
น้องนะครับ
สวัสดีครับชื่อธนวินมั่นสกุลครับชื่อเล่นชื่อฟิล์มครับอยู่ปี4เหมือนกันครับวิศวกรรมศาสตร์เครื่องกลครับ
ทั้งสองคนทั้งน้องฟิล์มทั้งน้องอัดมีโอกาสไปดูงานกับรถไฟชินคันเซ็นได้ยังไงครับ
คือเริ่มแรกก็ทางภาควิชาเขาประชาสัมพันธ์ให้นักศึกษา ที่สนใจมาสมัครเพื่อ สัมภาษณ์
ค่ะ
ครับแล้วก็ เมื่อสัมภาษณ์เสร็จก็จะมีบริษัทจากฮิตาชิเขามาสัมภาษณ์อีกทีหนึ่งครับ
โอ้เรียกได้ว่าคัดกรองทั้งของภาครัฐของเราด้วยสถาบันเราด้วยแล้วก็เอกชนเราด้วย
ตอนสัมภาษณ์ แล้วก็ทางนู้นด้วย ตอนสัมภาษณ์เขาถามอะไรเราบ้าง อยากรู้ทำไมเราสองคนถึงได้รับการคัดเลือกให้ไป เขาถามอะไรบ้างคะ
ครับเขาก็ถามว่าพอรู้ภาษาญี่ปุ่นบ้างไหม
แค่นั้น
แล้วก็ <laughs> สามารถไปใช้ชีวิตปรับตัวที่นู่นได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไป
ก็คือถามเรื่องความรู้พื้นฐานเรื่องภาษาญี่ปุ่นของเราก่อนแล้วได้ถามเรื่องความรู้ในระดับวิศวกรรมเครื่องกลอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ความรู้พื้นฐาน ครับ ครับก็มีบ้างครับแล้วอาจารย์เขาก็ให้หนังสือเกี่ยวกับทางรถไฟมาอ่านก่อนที่จะไปด้วยครับ ให้ศึกษาก่อนไปครับ
อ๋อ ครับตอนแรกนี่คือครั้งแรกที่เราได้ไปเจอชินคันเซ็นเป็นๆหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ
ครับ
สิ่งที่เราเคยคิดเอาไว้วาดภาพเอาไว้กับการไปเจอของจริงมันแตกต่างกันไหมอัดครับ
แตกต่างครับ
ยังไงบ้าง
คือตอนแรกไม่คิดว่า เวลาไปนั่งเนี่ยครับมันจะแบบรู้สึกแบบว่ามันจะเร็วขนาดเนี้ยครับ
ครับ
อืม
แล้วฟิล์มล่ะครับ
ครับก็เหมือนกันครับก็มันข้างในมันนิ่งมากเลยครับมันขนาดที่ทำความเร็วสูงก็ คือน้ำที่ตั้งไว้ก็ไม่หกอะไรเงี้ยครับ
เนาะเดี๋ยวก่อนนะคือพวกพี่สองคนน่ะยังไม่เคยไปย
ยังไม่เคยไปัคืออะไรเหรอชินคังเซ็นเคยได้ยินแต่ภาพเคยได้ยินแต่เรื่องราวเคยเห็นแต่ภาพเรายังไม่เคยสัมผัสของจริงสักทีเลย
งไม่เคยนั่ง คือปกติเวลาเราไปนั่งอะไรเร็วๆเนี่ยเราก็มักจะคิดว่าอ๋อมันต้องแบบต้องจับที่นั่งเอาไว้แน่นๆแล้วมันก็
อืม
แบบรถไฟเหาะ
พี่มอไม่ใช่รถไฟเหาะ
ไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
ข้างในมันจะดูแบบเหมือนนิ่งๆเลยใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
อืม
แต่ข้างนอกมันจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมาก
ค่ะ
ครับผม
ชินคันเซ็นเนี่ยมันเร็วเท่าไหร่ครับ
รุ่นที่ใช้ในพาณิชย์ก็ประมาณ เร็วที่สุดประมาณ320ครับ
อืม
กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่าที่ใช้ประมาณ200กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ค่ะแล้ว
อืม
มีที่ไม่ได้ใช้ในเชิงพาณิชย์ด้วยเหรอคะมันเร็วขนาดไหนคะถ้าเป็น ความเร็วมากที่สุดเท่าที่มีอยู่ตอนนี้
อืมประมาณ500กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้โห
อืมแต่เขาไม่นำมาใช้ในเชิงพาณิชย์เพราะว่าอะไรอะคะ
อ่า มันยังอยู่ในขั้นตอนการออกแบบแล้วก็
อืม
การหาคอร์สอะไรอย่างเงี้ยครับต้นทุน
อ่า
คือระบบที่ใช้กับชินคังเซ็นทุกวันนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกันใช่ไหมไอ้ตัว500กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย กับชินคังเซ็นที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน
อ่า อืมใช่ครับ
จะเป็นคนละระบบกันเลยนะฮะเพราะความเร็วมันเหมือนจะเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวเลยนะ
คนละระบบกัน เออ
น้องฟิล์มกับน้องอัดได้ไปดูส่วนไหนกระบวนการไหนของชินคันเซ็นมาบ้าง ฟิล์มครับ
ได้ดูตั้งแต่การผลิตโครงใช้อลูมิเนียมผลิตตั้งแต่ขึ้นโครงทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่ขั้นที่ก่อนที่จะเป็นตัว
ค่ะ
ผู้โดยสารนะครับที่นั่งครับตั้งแต่เริ่มผลิตจนเป็นตู้จริงที่สามารถใช้ได้จริงเลยครับ
โอ้เป็นโครงเหล็กเลยเนี่ยนะฮะก่อนจะเอาที่นั่งผู้โดยสารมาใส่ก่อนจะมีผนังด้านข้างเพดานด้านบนเนี่ยนะ
ครับใช่ครับ ครับ ครับใช่ครับ
โอ้โหแล้วน้องอัดล่ะ
ผมก็เหมือนกันครับแต่ว่าผมจะดูทุกส่วนเลยครับเพราะว่าผมอยู่แผนกการ production ครับเป็นสายการผลิต
อ๋อคือไปฝึกงานคนละส่วนกัน
โดยตรง ครับ
ครับ
อ๋อเริ่มต้นจากการออกแบบก่อนพอออกแบบเสร็จก็เข้าสู่โรงงานเป็นขั้นตอนการผลิตใช่ไหม
ครับ
อ่าใช่ครับ
ครับ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเริ่มต้นที่ขั้นตอนของน้องฟิล์มก่อนสิเป็นยังไงบ้างกับการออกแบบชินคันเซ็นฮะ
ครับผม ครับขั้นแรกก็ของผมที่เข้าไปก็จะเริ่มเกี่ยวกับพวกการเขียนแบบเขียนโปรแกรมอะครับแล้วก็ศึกษา พวก research paper พื้นฐานนะครับว่าแต่ละอันมัน ทำไมถึงผลิตแบบนี้อะไรยังไงครับแล้วก็เข้าไปเขียนแบบจริงอะครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่งไปที่รายการผลิตอะครับ
อ๋อ
แล้วเราได้มีโอกาสวาดแบบในจินตนาการของเราบ้างไหมคะได้เอามีโอกาสวาดให้ทางทีมงานของจริงๆของเขาดูไหม
ครับ อ๋อครับคือก็ได้ออกแบบแต่ว่าคือที่ออกแบบไปก็ไม่ได้ใช้จริงหรอกครับแต่ว่าเขาบอกว่าให้เหมือนตั้งโจทย์ปัญหาให้เราครับว่าถ้าเราอยากรับแรงเท่านี้เคลื่อนที่เท่านี้ครับจะต้องสร้างแบบไหนอะไรเงี้ยเราก็คิดออกมาแล้วก็
เราออกแบบอะไรบ้าง อืม โอ้
ให้เอาให้เขาดูครับเขาก็จะบอกว่าของเรามีข้อผิดพลาดตรงไหนแล้วก็
ค่ะ อืม
ของจริงเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วออกแบบส่วนไหนของรถไฟคะ
ผมออกแบบส่วนฐานล่างเลยครับ
ฐานล่างของรถไฟเอ๊ะตรงระบบล้อระบบรางอะไรตรงนั้นเหรอ
ครับ อ๋อเป็นฐานของผู้โดยสารนะครับที่คนจะไปยืนเดินบนนั้นนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็ตัวโครงด้วยครับ
walkway ตรงนั้นเหรอ
ครับใช่ครับ
ทุกอย่างเนี่ยคือมันเป็นการออกแบบโดยหลักวิศวกรรมหมดเลยใช่ไหมฮะ
อืม
ครับใช่ครับ
เอาส่วนหน้าก่อนเลยได้ไหมทำไมหน้าตาชินคันเซ็นต้องหน้าตาแบบนี้ด้วย
โอ้โฮ
อ๋อมัน
มีเหตุผลอะไรรองรับฮะ
ครับที่เขาเรียกว่า nose ใช่ไหมครับจมูกมันจะแห
อา
อืม
ลมๆเพราะว่ามันเป็น ผลทางพวก aerodynamic อะครับจะทำความเร็วสูงเพราะว่าจะลดแรงต้านอากาศอะไรเงี้ยครับจะได้วิ่งได้เร็วๆครับ
เหมือนเครื่องบินอย่างเงี้ยเหรอฮะ
อื้อฮื
ครับใช่ครับใช่
อ
อ๋อหน้าตาชินคันเซ็นทำไมต้องแหลมๆเพื่อทำให้วิ่งได้เร็วขึ้น
ครับ ครับ
โอ้ผมก็นึกว่าอ๋อน่ารักดีไม่ใช่
ค่ะ <laughs> แล้วทีมออกแบบเขานี่คือมีเยอะขนาดไหนคะ
เขาก็แบ่งเป็นแต่ละฝ่ายเป็นแผนกครับแต่ว่าอย่างแผนกที่ผมอยู่ก็จะมีประมาณ10
อืม
12ถึง15คนประมาณเนี้ยครับ ซึ่งก็แต่ละคนก็เป็นคนเก่งๆของคนญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยครับ
อืม ค่ะ
<laughs> อะไรที่ทำให้ฟิล์มเห็นแล้วต้องอึ้งอีกบ้างกับการออกแบบชินคันเซ็นครับ
ก็ ส่วนมากก็จะเป็นพวกที่เขาแบบว่าการพัฒนาของเขามาเรื่อยๆครับตั้งแต่รุ่นเก่าๆที่แบบทำความเร็วได้ต่ำๆถึงความเร็วสูงๆครับเขาจะปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆครับ ซึ่งเป็นวิวัฒนาการทางวิศวกรรมที่ น่าตื่นเต้นมากเลย
แสดงว่าแรกๆในชินคันเซ็นไม่ได้หน้าตาเป็นแบบนี้
ครับค่อยๆปรับมาเรื่อยๆใช่ครับ
แล้วก็ไม่ได้วิ่งเร็วขนาดนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นี่แสดงว่าปรับมาหลายรุ่นเหมือนกัน
ครับใช่ครับ
โอ้ ผมก็ยังคิดอยู่เหมือนกันนะว่าชินคันเซ็นเนี่ยยังพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆแบบไม่มีขีดจำกัดเลยใช่ไหม
ครับเขาจะพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
โอ้โหตามการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีไปเนี่ย
ค่ะ
ครับใช่ครับ
นะครับ พอจากขั้นตอนการออกแบบอะไรเสร็จเรียบร้อยปั๊บมาสู่ขั้นตอนการผลิตเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงฮะ
ที่แผนกจะมี วิศวกรประมาณ40กว่าคนนะครับ
ครับ
ค่ะ
คือจะเขียน ทำวิธีการผลิตเพื่อให้ช่างอะครับ
อืม
ผู้ทำการ ประกอบอะครับให้ช่างเข้าใจว่า เวลาจะประกอบต้องทำส่วนไหนก่อนเป็น step step เพื่อให้งาน ผลิตได้เร็วที่สุดอะครับ
ค่ะ
เริ่มจากส่วนไหน
เริ่มจากส่วน เขาจะทำหลายๆส่วนมาประกอบกันนะครับเริ่มจากส่วนเอาอลูมิเนียมมาตีเป็นโครง
ค่ะ อืม
แล้วก็เชื่อม
อืม
ประกอบกันเป็น โบกี้อะครับ
ค่ะ
ครับ
ขบวนแล้วก็เอาส่วนต่างๆมาประกอบกัน เป็น
น้องอาจได้ไปทำอะไรในนั้นบ้าง
ผมได้คือเขาเอาแบบ ภาพเขียนภาพฉายสองมิติครับมาให้ผมเขียนเป็น
ค่ะ
สามมิติ
อืม
เพื่อขึ้นรูปแบบว่า เป็นโมเดลอะครับของส่วนคล้ายๆของฟิล์มอะครับเป็นส่วน
ค่ะ
ที่รองรับน้ำหนักอะครับเป็นคานข้างล่าง
อืม
ยากไหมครับ
ยากครับก็คือตอนทำก็ถ้าไม่เข้าใจก็ถามกับ
อืมวิศวกรชาวญี่ปุ่นโดยตรงเลยใช่ไหมฮะ
วิศวะ ครับ
เราได้นำแนวความคิดหรือว่าทักษะ
โอ้
ทางเครื่องกลที่เราเรียนมามาช่วย
ครับ
ในเรื่องราวเหล่านี้ได้เยอะขนาดไหนคะ
ครับมีใช้มากเลยครับตรงทั้งการดูแบบการเขียนแบบครับแล้วก็ พวกการ simulation อะไรพวกเนี้ยครับเอามาใช้หมดเลยครับ
อ๋ออีกหนึ่งเรื่องที่ผมสงสัยครับคือผมจะเห็นเหมือนกับมีสายอะไรบางอย่างจะอยู่บนชินคันเซ็น
ครับ
อืม
มันเป็นสายอะไร
เป็นสายที่ให้พลังงานไฟฟ้าลงมาที่รถไฟแล้วให้รถไฟวิ่งด้วยความเร็วสูงได้ครับ
อ๋อชินคันเซ็นขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเหรอฮะ
อืมอย่างนี้มัน
ครับใช่ครับ
โอ้มันก็ต้องมียาวตลอดทั้งสายของชินคันเซ็นเลยถูกต้องไหมคะ
ครับใช่ครับตลอดสายทาง ควบคู่ไปกับรางรถไฟเลยครับ
อ๋อชินคันเซ็นนี่เขาวิ่งจากไหนไปไหนบ้างครับ
ค่ะ
โอ้เยอะเยอะเหมือนกันครับ
สายที่ผมรู้ก็คือจากโตเกียวมาฮากาตะครับ
อืมแล้วก็เดี๋ยวจะมีเตรียมจะเปิดสายใหม่ด้วยใช่ไหมจากโตเกียวไปที่
อ่าใช่ ฮอกไกโดครับ
ฮอกไกโดนี่คือข้ามเกาะมาเลยนะฮะไป
อืม
ครับ
ที่เกาะเหนือของญี่ปุ่นเขาเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอนาคตคือเราเห็นชินคันเซ็นของญี่ปุ่นแล้วเนี่ยเราก็หวังว่าประเทศไทยของเราจะมีรถไฟความเร็วสูงแบบนี้บ้าง
ครับ
ถามในมุมมองเยาวชนบ้างดีกว่าฮะ
ค่ะ
ในฐานะที่เราไปสัมผัสรถไฟความเร็วสูงของญี่ปุ่นมาแล้วเนี่ยอยากจะเห็นภาพรถไฟของบ้านเราเป็นยังไงบ้างเออ ฟิล์มครับ
ครับก็ คิดว่าเป็นการเดินทางที่สะดวกนะครับสะดวกสำหรับ
อืมอืม
การเดินทางในระยะทางต่างๆของคนไทยอาจจะทำให้รถไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มัน สามารถทำความเร็วได้สะดวกสบายต่อการเดินทางไปเที่ยวหรือว่าไปกลับบ้านทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ค่ะ
ความเร็วที่ว่านี่คือมันเร็วแล้วมันมีจอดตามสถานีไหมหรือว่าเอาแค่ต้นทางแล้วไปปลายทางเลย
ครับจอดระหว่างสถานีด้วยครับ
จอดบ้างใช่ไหมฮะ
จอด
ครับ
แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก
ครับ
ก็ตามเมืองใหญ่ๆที่สำคัญสำคัญเลย
อ๋อเร็วที่ว่าเนี่ยอยากจะให้ทำให้เห็นภาพที่สุดอะมันเร็วขนาดไหน แล้วก็ระยะทางในการเดินทางเนี่ยมันแป๊บเดียวอย่างนั้นเลยเหรอก็ถึงปลายทางก็เหรอฮะ
เออ ก็ จากที่ผมไปมาก็ 400 กิโลเมตรก็ประมาณ2 ชั่วโมงอะครับ
อื
อื
ม
ม
ถ้าเข้ามาในบ้านเรานี่คือการเดินทางเหนือลงใต้เนี่ย3-4 ชั่วโมงเองนะถ้างั้นอ่ะ
น้องๆเครื่องบินแล้วอ่ะ
เออ
เออแล้วน้องอัดล่ะครับอยากเห็นอนาคตรถไฟบ้านเราเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ อยากให้แบบว่าการเดินทางของเรามันสะดวกกว่านี้ครับก็คือถ้าสมมติเรามีรถไฟความเร็วสูงก็ในอนาคตก็อาจจะไปเชียงใหม่แค่2-3 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ ประมาณเร็วเร็วเท่าๆกับ อาจจะช้ากว่าเครื่องบินนิดหน่อยแต่ว่า ไม่ต้องเสียเวลารอโหลดกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ๋อค่าโดยสารแพงไหมครับ
ก็ค่อนข้างที่ญี่ปุ่นก็ค่อนข้างสูงพอๆกับเครื่องบินเหมือนกันครับ
เหรอคะ
อ๋อแต่เวลาก็ไล่เลี่ยกันด้วยไม่ได้ไกลกันมาก
อืม ค่ะ เอ๊ะน้องๆสองคนตอนที่ไปฝึกงานที่นู่นนี่คือใช้ระยะเวลาในการฝึกงานนานขนาดไหนคะ
ครับ 1 เดือนครับ
อ๋อเดือนเดียวแต่เดือนเดียวคือได้เรียนรู้แทบจะทุกกระบวนการของชินคังเซ็นเขาเลย
ครับผม ครับ ใช่ครับ
อื ม
เราได้ทักษะการทำงานอะไรมาเพิ่มเติมอีกบ้างครับจากการไปฝึกงานครั้งนี้
ครับก็คนญี่ปุ่นจะทำงานเป็นคนขยันมากๆเลยครับแล้ว
ยัง
ค่ะ
ก็
ไงฮะ
ทำงานกันแบบว่าเป็นระบบเข้างานตั้งแต่8โมงเช้าอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทำงานกันตลอดเลยถึงแบบ5โมงเย็นแล้วระหว่างทำงานนี้ก็คือเขามีวินัยในการทำงานมากครับ
มีแบบอู้บ้างไหมนั่งเล่น Facebook นิดนึงนั่งแชทในไลน์อีกหน่อยนึง
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเหรอ
ครับเขาจะนั่งทำงานของเขาจนเสร็จถึง5โมงเย็นเลิกงานเลยครับ
อืม
โอ
แล้วมีเด็กฝึกงานในระดับอายุเดียวกันกับพวกเราเข้าไปฝึกงานเยอะไหมคะ
้
อ๋อสำหรับที่แผนกผมไม่มีเลยครับจะมีอายุไล่เลี่ยกันแต่ว่าเป็นคือทำงานแล้วอะครับทำงานอยู่ในนั้นเลยอะครับเพิ่งสมัครเข้ามาปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โฮเขามีเด็กขนาดนั้นด้วยเหรอคะ
ซึ่งอายุไล่เลี่ยครับ
อืม
แล้วน้องอัดล่ะครับได้ประสบการณ์อะไรจากการไปฝึกงานครั้งนี้บ้างครับ
ก็เห็นการทำงานของคนญี่ปุ่นนะครับว่าเขาแบบ
อืม
เขารักทำตามกฎระเบียบของบริษัทอะไรอย่างเงี้ยครับคือ
อืม
ถ้าบริษัทมีกฎอะไรเขาก็จะทำตามวินัยมีวินัยมากอะครับ
อืม
ระหว่างทำงานก็คือแบบ เขาแทบจะไม่คุยกันเลยอะครับถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมจะมาเธอละครเมื่อคืนสนุกจังเลยไม่มีเลยใช่ไหม
กดดันไหมเจอระเบียบการทำงานที่มันโอ้โฮมันสุดติ่งขนาดนี้เรารู้สึกว่าเราเฮ้ย กดดันขนาดไหนไหมคะตอนที่เราไปฝึกแล้วเรารู้สึกเป็นเด็กฝึกงานแค่ไม่กี่คนในนั้นด้วย
ครับ ครับตอนแรกก็กดดันเรื่องการปรับตัวเรื่องวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นเขาอะ
อืม ค่ะ
แล้วเวลาอยู่ไปสักพักหนึ่งพอเราเริ่มปรับตัวได้เราก็มีความสุขกับมันครับก็
อืม
มีความสุขครับ
อ่า
กดดันไหมคะ
ครับตอนแรกก็กดดันนะครับแต่พอเราไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบนั้นเราก็ต้องปรับตัวให้มันเข้ากับสิ่งแวดล้อมของเขาอะครับ
ครับสุดท้ายนี้ครับอัดกับฟิล์มในอนาคตอยากจะไปทำงานที่ไหน และทำงานด้านอะไรครับอัดก่อน
ผมก็ตั้งใจไว้ว่าจะไปทำงานที่ญี่ปุ่นนะครับ
อืม
อืม
แต่ด้านอะไรนี่ก็กำลังอยู่ในระหว่างการคิดอยู่ครับ
ครับ ไม่ใช่ด้านการรถไฟเหรอ
ก็ ถ้ามีโอกาสก็คิดว่าจะเป็นด้านรถไฟเนี่ยแหละครับ
ครับฟิล์มนะครับ
ค่ะน้องฟิล์มล่ะคะ
ครับของฟิล์มก็เหมือนกันครับฟิล์มก็อยากไปทำงานเกี่ยวกับรถไฟของทางด้านประเทศญี่ปุ่นครับแล้วค่อยกลับมาที่ประเทศไทยอะไรเงี้ยครับ
อืม
ไปหาประสบการณ์อะไรเงี้ยครับ
แล้วก็กลับมาพัฒนาประเทศไทยต่อเนาะ
ครับผม
ใช่ครับเพราะว่าประเทศไทยของเราเองก็หวังนะครับว่าในอนาคตอันใกล้เราจะมีรถไฟรางคู่ก่อนพอมีรางคู่เสร็จเราจะมีรถไฟความเร็วสูงวิ่งจากกรุงเทพมหานครไปเชียงใหม่ให้ได้นะครับและก็หวังว่าน้องๆสองคนจะมาเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนารถไฟบ้านเราด้วยให้วิ่งเร็วขึ้นปลอดภัยมากขึ้นนะครับขอบคุณน้องฟิล์มน้องอัดวันนี้มากนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พักสักครู่เดียวนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวข้นกีฬาเข้มกันต่อค่ะ